สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับบริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัดและบรรดาเศรษฐีใจดีทั้งหลายภูมิใจเสนอเส้นทางเศรษฐีคู่สีพาตะลุย ช่วงกอดคอตะลุย
สวัสดีครับ เช่นเคยครับวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับเจอเจอกับทัพทีมไทยได้ในรายการ
เส้นทางเศรษฐีคู่ซีพาตะ
เส้นทางเศรษฐี คู่สีพาตะลุย
วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเราพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือมาที่จังหวัดลำพูนค่ะมาพร้อมกับสาวเหนือเจ้าบ้านด้วยนะ
โอ้โหเจ้าบ้านเลยสาวเหนือแต๊แตกอะ
ถูกต้องค่ะใช่แล้วเจ้านะพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยอยากจะพูดภาษาเหนือเขาบ้างไงอ่ะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่กระแตอาสยามค่ะ
ถูกถูก เชิญจ้าเชิญจ้าโอ้โห
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เจอกับกระแตอย่างนี้ก็ต้องรักนะฉึกฉึกเจ้าใจมันเต้นตึกตึก
คิดถึงเด็กเจอกันเลยอยากโทรมาหา
คิดถึงเด็กๆ เราอยากโทรมาหา เย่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 
เย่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 
โอ๊ยเดี๋ยว
เข้าใจป่ะสุดท้ายอ่ะ
เออ
เย่เย่เย่เข้าใจป่ะ
เย่เย่ให้ใจเต้
ขอชมกันอีกรอบได้ไหม
เข้าไปนะเข้าไป
นี่จริงๆมันต้องอย่างงี้จริงๆ
อะไรคะพี่ไทย
อ่า
มันต้องอย่างงี้อีน้องเป็นนักมวยนะแต่บะสวกขึ้น
โอ้ยพี่ไทยระวังระวัง
เฮ้ยเออเฮ้ยผมลืมเลยเนี่ย
อย่าอย่า เขา
น้องเขาเป็นนักมวยอ่ะ
เขาเป็นนะคะเขาเป็น
ใช่
นี่ผมลืมเนี่ยเกือบไปแล้วเนี่ยพามาที่ลำพูนนี่ไม่ให้มา
ใช่
ค่ะ
ไปต่อยมวยหรือชกมวยนะ
เอาเหรอคะ
ค่ะ
พามาชิมโอ้โหอร่อยมากเนื้อวัวหัน
อะไรเอ่ย นะ
สุดยอด
ถูกต้องค่ะนี่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าที่จังหวัดลำพูนเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งผลิตเนื้อวัวหันรสเลิศเลยนะ
ที่นี่นี่เขาทำเป็นแบบอาชีพเลยทำกันเยอะมากแล้วก็รายได้ปีหนึ่งเป็นแสนแสน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดลำพูนนี่นะครับนอกจากจะมีเมนูนะครับวัวหันที่แสนจะอร่อยแล้วครับเรายังมีเมนูพิเศษอีกนะครับนั่นก็คือ จีนนึ่ง
จิ้นนึ่ง
จินนึ่งถูกต้อง
ต้องแปลนิดนึงจิ้นนึ่งนี่เป็นภาษาเหนือจิ้นก็แปลว่าเนื้อ
ค่ะ เนื้อใช่ไหม
เนื้อนึ่งแหละ
ก็อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะคะสำหรับรสชาติแล้วก็เนื้อนี่แบบมันนุ่มลิ้นจริงๆนะ
พูดมาเนี่ยน้ำลายแบบน้ำลายหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วเนี่ย <laughs> อย่าช้าครับไปชมไปชิม
เมนูจิ้นหัวลำลำของคนละปูนกันเลยจ้า
ของอร่อยอร่อยลำแต๊ลำว่าเนี่ยนะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนี่เองที่เนี่ยชาวบ้านก็ทำวัวหันขายกันนับสิบครัวเรือนเลยล่ะเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยนะเนื้อมันนุ่มลิ้นรสชาติกลมกล่อมสนนราคาตัวหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอ้ยอร่อยอ่ะ
อืม
ม
อร่อยอ่ะ
นุ่มมาก
อร่อยมากอร่อย
อร่อยด้วยแล้วก็น้ำจิ้มมันเข้ากันดีมากเลยนะ
หอม
มันแบบว่าเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากเลย
มะเขือเทศใช่ไหมคะ
แล้วกินกินกันอยู่สองคนอะ
ทับทิม ทับทิม
ถ้าพิมพ์ลองชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยไม่ใช่ เนื้อสิ
ทับทิม ทับทิมจิ้มจิ้มหน่อย
ชิ้นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ไปพี่
ใหญ่ไปนะโอ้โห
หนูว่าหยิบเองเลยดีกว่า
เอาใหญ่ๆนี่ยังไม่จิ้มนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเคโอเค
เป็นไง เป็นไง
อร่อยนะ
อืม แค่แตะปากปุ๊บมันนุ่มมากอะพี่ไทยคือแบบว่าพอเข้าไปปุ๊บคือแบบแค่แบบฟันแบบขบลงไปมันก็แบบวืบ
อื
แทรกซึมเข้าไปได้เลยค่ะ
ม
แต่
จริงๆนุ่มมากเลยนะ
แต่จริงๆนี่เนื้อวัวเนี่ยมันจะต้องเหนียวมันก่อเจ้าเนื้อวัวนี่มันจะต้องเหนียวน้อยแต่อันนี้นี่นุ่มๆเนี่ยจะใดเจ้าเออมีวิธีเนี่ยจะใด
ใช่ใช่ปกติมันจะเหนียวนะคะ
อันนี้เราจะใช้ลูกวัวที่อายุไม่เกินหนึ่งเดือนทำครับผมมันจะทำให้เนื้อนุ่มครับไขมันมันมีน้อยครับผม
อ๋อมันยังเด็กอยู่อะไรประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึง วัวตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยทำได้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ครับผมทางฟาร์มนี้จะขายให้เราเนี่ยเฉพาะวัวตัวผู้ครับเพราะว่าตัวเมียเนี่ยเขาเอาไปรีดนมทำแม่พันธุ์ต่อไปครับผม
ไม่ไม่
อ๋อ
จริงๆแล้วเขาเขาที่เขาเอาตัววัวตัววัวตัวผู้มาทำเนี่ย
จริง
อ่ะฮะ
เพราะว่าตัวผู้อะเวลาเห็นสาวอะมันก็จะหันไงเขาก็เลยมาทำวัวหัน
เอาไปทำวัวหาร
ว้ายอย่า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 
บ้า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  บ้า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 
อย่าอย่าอย่ามาเดี๋ยวนี้วัวตัวเมียเวลาเห็นวัวตัวผู้ก็หันเหมือนกันนะ
เออ
โอ้ยแต่สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าหันเพราะความหิวได้เนี่ยต้องวัวหันอินเตอร์เจ้าเนี้ยครับ ออเดอร์ช่วงเทศกาลเนี่ยเป็นร้อยตัวส่วนวิธีทำวัวหันนั้น <laughs> น้องเอ็กซ์บอกว่าพอชำแหละวัวเอาเครื่องในออกแล้วก็จะผ่าตามแนวยาวจากนั้นก็ฉีดน้ำหมักให้ทั่วครับโอ้โห โชว์เลยพี่นี่ฉีดฉีดแล้วก็ฉีด
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรากำลังช่วย พี เอ็กซ์ ฉีดน้ำหมักเข้าไปในเนื้อวัวอยู่ค่ะนี
นี่ นี่มันจะได้เข้าให้ทั่วถึง
เพื่อความนุ่มแอนนิ่ม
นี่น้ำหมักนี้นะคะเราก็ทำมาจากน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งด้วยแล้วก็ที่สำคัญน้ำซอสปรุงรสของที่นี่ค่ะ
อ่า
ฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าถึงเนื้อมันก็จะกัด
ใช
ได้รสชาติอร่อย
่
และหลังจากฉีดน้ำหมักจนทั่วลูกวัวแล้วนะครับเขาจะเอาวัวนะครับนี่ครับมาใส่หรือว่ามาขึงนี่นะครับกับไม้อันนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเขาก็จะเอาวัวที่ใส่ไม้อันนี้ไปแล้วนะครับไปอบอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาจะต้องหมุนลูกวัวเนี่ยนะครับทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อจะให้เนื้อวัวเนี่ยนะครับสุกทั่วๆกันนะครับ
เนี่ยหาเส้นเลือดไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยหนูดีดไม่ขึ้นเลยพี่เนี่ยเดี๋ยวลองขอเทสกับพี่ไทยหน่อยดีกว่า
ไม่ใช่แล้วค่ะ
อย่าเข้ามาใกล้ไม่เอา
โอ้
มาหาเส้นเลือดอะไรตรงนี้มาหาตรงนู้นนี่อย่าอย่าอย่าอยู่ตรงนู้นอยู่นู้นเราคนละส่วน
พี่ไทยกลัวเข็ม ไม่วางชีสชีส เลยเลยเลย เลย เอาเอาเอามามา
ฮ่าฮ่าฮ่าสิ้นฤทธิ์หมดลายก็คราวนี้แหละครับพี่ผม สองสาวหมดเวลาแกล้งเด็กแล้วเอ้ยไม่ใช่แกล้งพี่เขาแล้วล่ะครับไปเล่นเกมฮากันดีกว่างานนี้เราจะให้แต่ละทีมแต่งชุดวัวแล้วหันหลังชนกันพอเริ่มเล่นให้ทั้งสองคนหันหน้าไปหากันถ้าจ้าเอเจอหน้ากันทีมน้องกระแตได้คะแนนอ่าแต่ถ้าหันไปคนละทางทีมน้องทับทิมได้คะแนนไปนี่ครับน้องต้อยลูกทีมน้องกระแต ส่วนนี่น้องฝ้ายลูกทีมน้องทับทิมครับ
เอาละครับทั้งสองทีมพร้อมไหมครับ
ลูกทีมจะเล่นก่อนนะครับหันครั้งที่หนึ่งเตรียมตัว
โอ้ วัว หัน
เอาละครับรอบที่หนึ่งหันหน้าชนกันน้องกระแตได้คะแนนเย้
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
อะไร
อ้าวอ้าวมีปัญหาแล้วครับ
ไม่ใช่เลยหันเป๊ะพร้อมกันเป๊ะมาก
พี่
ช้ากว่าชัดๆอ่ะ
ไม่ใช่โอ้มันเป็น
เอาสรุปพี่สรุปให้เดี๋ยวสรุปให้เลย
อะไรเทคนิคเหรออย่างนี้อาชีวะมาอย่างนี้อาชีวะมา
อ้าวจะต่อยกันไหมเนี่ย <laughs> ช่วงหน้ามาดูกันต่อดีกว่าว่าศึกวัวหันครั้งนี้จะจบลงยังไง
หัน เย้
แต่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 
แตกแล้วเหรอ
หัน
ชนะชนะ
เป็นไร
ชนะเลยชนะแล้วชนะแล้ว
เอาใหม่ก็ได้
สนับสนุนโดยยาสีฟันซิสเทมมาเครื่องดื่มคาราบาวแดง ครีมเทียมข้นหวานตราทีพอตและครีมเทียมพองไขมันตราทีพอตเอ็กซ์ตร้า
ช่วงสร้างอาชีพกำไรดีกับทีพอตสนับสนุนโดยทีพอตหอมอร่อยกลมกล่อมหวานมัน
และตอนนี้อยู่เพชรเกษมซอยสิบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนอกจากหาดสมิหลาที่โด่งดังแล้วยังมีอะไรครับ
ร้านเพชรพลอยกาแฟโบราณไงคะขายดีจนใครๆก็รู้จักค่ะ
รู้ได้ไงว่าเขาขายดีครับ
พอร้านพี่เขาใช้ทีพอตจะเครื่องดื่มไหนก็อร่อยโดนใจไม่ผิดหวังค่ะ
เติมทีพอตแล้วสร้างชื่อขายดีแบบนี้อยากแต่งร้านสวยทีพอตไหมครับ
อยากแต่งค่ะแพงไหมคะ
แม้ใช้ทีพอตแล้วอยากแต่งร้านสวยทีพอตจัดให้ฟรีไม่มีชาร์จครับ เป็นไงบ้างครับ
สวยสะดุดตามากค่ะโดยเฉพาะรูปคนชักช้าหน้าร้านนี้ชอบมากค่ะ
แค่ใช้ทีพอตก็มีโอกาสแต่งร้านสวยแบบนี้นะครับ สำหรับร้านค้าใดที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทีพอตและสนใจตกแต่งร้านฟรีติดต่อมาได้ที่สายด่วนผู้บริโภคของ เอฟ แอนด์ เอ็น ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมส่งนี้นะครับ
ช่วงตะลุยอาชีพเด็ดสนับสนุนโดย ไททันเมกะแคปพลัส กาแฟเนเจอร์กิฟต์ ไทยสมุทรประกันชีวิต เกมวัวหันในช่วงที่แล้วทีมน้องแตนนำไปก่อนหนึ่งคะแนนครับแต่ทว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพวัวหัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่อไปรอบสองนะครับทั้งสองทีมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณดีๆ โอ้
แหม
วัว หัน
เอาละครับ อ้าวหันหน้าชนกันอีกแล้วน้องแต่ได้คะแนนเย
เอ้ เย้เย้
แต่แต่
จับแต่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 โอ้ยเจียน้องกระแตออกนอกหน้าไปไหมเนี่ย
กระแตนำไปสองศูนย์
มาอีกรอบมาอีกรอบ
อ่ารอบที่สามรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายนะครับพร้อมไหม
เนี่ ย
ครับครับ
พร้อมแล้วนะครับฟังสัญญาณดีๆ โอ้ หัน
เอาละครับหันคนละทางน้องทัพทิมตีตื้นได้มาหนึ่งคะแนน เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะโอ้ขี้โกง
อุ้ยดีใจยังกับชนะ
ขี้โกงขี้โกงไม่ได้เลยหันช้ามาก
ใคร
หันช้าหันช้ามากเขาหันช้ามากเลยไม่พอใจเลยไม่พอใจเลยไม่พอใจมาเลย
แม่น้องกระแตพูดถูก
เมื่อกี้เขาเป่าแล้วต่างหาก
หยุด
ฮ่าฮ่าเจอลิ้นสองสามเข้าไปปวดหัวตึบครับพี่ผม
ทะเลาะกันทำไม
โอ้ย
สองคนเนี่ยปะโถยพี่นี่เห็นกับตา
อะไร
ฟังกรรมการให้ตัดสินเลยว่าเกมนี้รอบที่สามเนี่ยทีมทัพทีมชนะ
เอาละครับน้องกระแตฟังอย่างเงี้ยแค้นขึ้นตึบๆแต่ก็ยังนำอยู่สองต่อหนึ่งครับคราวนี้ตาน้องกระแตกับน้องทับทิมแข่งกันเองแล้ว
แม่วัวพร้อมหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณดีๆโอ้ วัว
เอาละครับ
หัน
หันครับ โอ้โห หันคนละทางน้องทับทิมได้คะแนนมาครับตีเสมอสองเท่าอย่าโหยไม่น่าเชื่อ
เป็นไร
ต้องขึ้นมาเลยชนะแล้วชนะ
อะไรอ่ะ เอาใหม่ก็ได้
อ่ารอบแรกทัพทีมนำไปหนึ่งศูนย์ รอบที่สองฟังสัญญาณดีๆพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนะ
เอาละครับ ระวังระวัง
หัน
อ้าวหันไปทางเดียวกันน้องกระแตได้คะแนนนะโอ้โหนำไปสามต่อสองโอ้ยตื่นเต้นโอ้ยมันเสียวจริงๆ โอ้โหโอ้โห
นี่
แม่ดูดูวัวครับดูวัวแดนครับ โอ้โห
รอบสุดท้ายนะครับของหัวหน้าทีมถ้าเกิดว่ารอบนี้น้องกระแตชนะคว้าแชมป์ไปเลยแต่ถ้าน้องทัพทีมนะครับชนะก็เสมอกัน
ชนะแน่นอนชนะแน่นอน
นะครับ เอาละครับพร้อมหรือยังครับแม่วัว
เริ่ม
พร้อมแล้วฟังสัญญาณดีๆนะครับฟังสัญญาณดีๆ
กระแตสู้สู้ มาลุ้นกันครับ
หัน
อาหารทางเดียวกันน้องกระแตชนะขาดสี่ต่อสองอ้าวโหย แม่วัวแดนวัวแดนครับวัวแดนแม่
เอกฉันท์ครับเอกฉันท์
ขาดลอย
เอกฉันท์ครับเอกฉันท์
ชนะแล้วชนะแล้ว
อะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เกิดอะไรขึ้น
เป็นไรครับเป็นไร
มันมืดไปหมดเลย
แพ้แค่นี้หน้ามืดเหรอ
ล้ม อ้าว
โอ้ย
เอางี้เลยดีกว่า
มีโอ้โหนี่เตรียมไว้เลยอะ
มียาดมให้สำหรับผู้แพ้
โอ้โหนี่นี่เลย
คือแบบว่าเราน้ำใจนักกีฬาสุดๆอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเลย
อืม
เออมาละ
แพ้เป็นแพ้ชนะเป็นมารรู้เปล่า
อ่านั่นน่ะสิครับน้องทัพทิมเดี๋ยวเกมหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่เกมนี้น้องกระแตชนะครับสวดยอด
และแล้วทีมผู้ชนะในการแข่งขันวัวหันได้แก่ทีมน้องกระแตนะครับรับไปเลยครับทุนประกอบอาชีพ ห้าพัน บาทจากไทยสมุทรประกันชีวิตครับเชิญครับเชิญครับ เย้ เย้
อ่ะอ่ะอ่ะจะเล่นกับใครไม่เล่นนะคะมาเล่นกับนักมวยหญิงค่ะแชมป์มวยหญิงด้วยอย่างงี้น้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมาอย่างงี้หนูหนู้ไม่ได้ตั้งใจทำหนูไม่ได้ตั้งใจ
โอ ย อย่าอย่าคิดว่าตัวเองมีชื่อคนเดียวเหรอไงเขาก็มีชื่อเหมือนกันนะ
อ๋อมีชื่อนักมวยด้วยเหรอคะ
แน่นอนแน่นอน
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ไม่เคยรู้ใช่ไหมทับทิมน้อย
สิทธิ์หามลง
โอ้ย น่าเกลียดอ่ะมาซ้ำเติมกันเขาอีกแล้วอ่ะโอ้ย
โอ้โห เอาละครับแฟนๆนะครับที่เชียร์น้องทัพทิมนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเกมต่อไปยังมีอยู่น้องทัพทิมเอ
ใช่ใช่ใช่
อเกมต่อไปในการแข่งขันทำจีนนึ่งแล้วก็กองเชียร์ของน้องกระแตเนี่ยนะครับต้องลุ้นกันนะครับว่าน้องกระแตของเราจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่
ชนะแน่ๆเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
น่ะ
ช่วงหน้ารู้กันครับ
ได้แน่แน่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเป็นตะเคียวโอ้ โหพี่ทัศน์
มันเป็นข้างไหน
เป็นข้างนี้
โอ้ ยแล้วก็ไม่บอกปะโทอยู่เฉยๆ
อ้าวเดี๋ยวหนูจะเป็นแล้ว
สนับสนุนโดยอันปันเครกเกอร์สอดไส้ครีมกลิ่นนมข้นหวาน กาแฟเขาช่อง Coffee Five มุ้งหัวม้าจากเนสโต้ ในช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงวิธีการทำวัวหันอร่อยๆกันไปแล้ว แต่เมนูเด็ดๆของร้านวัวหันอินเตอร์ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ป้าแดง คุณแม่ของน้อง X บอกว่าอีกหนึ่งเมนูเนื้อแสนอร่อยที่ภูมิใจเสนอก็คือจิ้นนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งนั่นเองล่ะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะการทำจีนนึ่งเนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นการถนอมอาหารของทางภาคเหนือนั่นเองนะคะจริงๆแล้วจีนนึ่งเนี่ยต้องใช้วัวใหญ่เนาะมันก็
เจ้า
เอาไปเอาไปหมักแล้วก็ไปตากแห้งอันนี้จะแบบว่าอยู่ได้เป็นปีเลยแต่อันนี้จีนนึ่งของที่นี่เป็นแหมสูตรหนึ่งอันนี้ใช้ส่วนไหนทำบ้างคะ
เนื้อขาซี่โครงสันคอและเท้าวัวค่ะ
อื
อืมแล้วเท้าวัวเราต้องเอาไปทำอะไรก่อนป่ะคะก่อนที่จะเอามา
ม เท้า
ทำ
เอาเท้าวัวนี่เอาไปเผาเอาขนออกก่อน
วัว อ๋อ
แล้วก็เอามารวมกับลูกเนื้อวัวน้อยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ผสมกันกับเนื้อก็จะมีแบบหลายส่วนอะไรอย่างนี้
ผสมกันกับเนื้อวัว ค่ะ
อ๋อแล้วเอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งแล้วก็ปรุงรส
นะ เอาไปนี่เวลาหมักอ่ะเวลาหมักนี่ใส่อะไรอย่างบ้างอะครับ
เออเออวิธีปรุง
เวลามักในใส่ของเป็นสมุนไพรเจ้ามันจะมีตะไคร้พริกแห้งป่นเจ้าพริกแห้งป่นแล้ว
นะ ตะไคร้พริกแห้งป่น
อืมนี่ไงที่เราเห็นกันเนาะ
ก็ ขมิ้น
เน่เน่เน่
ผงปรุงรส
เป็นผงๆ
เน่เฮ้ยไปเลย
ซอส
อยู่
ซอส
กินหอมมากกินหอมมากอดใจไม่ไหวแล้วค่ะขอชิมค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นไงคะเป็นไงคะ
กรุบมาก
ได้ยินเสียงกรุบกรับเด้งดึงดุบดุบดับดับ
อืม เสียงออกมาข้างนอกเลยนะคะ
ฟันปลอมกระทบกันหรือเปล่า
ว้า หนูยังไม่ใส่พันปลอมพี่
อร่อยอะหอมมาก
อร่อยดีค่ะคือเครื่องกลิ่นเครื่องที่เขาหมักเนี่ยมันจะหอมขึ้นมาเลยนะเป็น
ใช่ไหม
อืม
พวกกลิ่นสมุนไพรแต่รสชาติมันก็จะออกแบบเค็มๆนิดนึงนะคะก็เหมือนกับว่าเป็นรสชาติพื้นบ้านของทางภาคเหนือ
อืม อืม
ที่ชอบเน้นเน้นเค็มนิดนึง
อืม
อืมไหมคะไหมคะไหมคะ
พี่ตา
เอาเลยเอาเลย
พี่ตาพี่ตาเร็วเร็วเร็ว
อ่านี่โอ้โหนี่ทับทิม
ชิ้นที่สองแล้วค่ะ
เพลินเลยนะ
อะไรคะ
ไม่ส่งไม่สั่งอะไรมาทางนี้เลย
แหมก็ให้น้องๆเขากินเอาแรงกันไปก่อนเถอะครับพี่เพราะเดี๋ยวก็ต้องออกแรงแข่งขันขัดขนวัวเพื่อเตรียมทำจิ้นนึ่งกันอีกด้วย ช่วงแลคตาซอยท้าตะลุย
วีดบึ้มวีดบึ้มเย้คุณผู้ชมคะอยากจะบอกว่างานนี้เนี่ยอาศัยดวงอย่างเดียวไม่รอดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมงานแบบนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนใช้ฝีมือครับทีมถนัดค่ะถนัดมากเลยด้วยอยากจะบอกพี่ไทยพี่ไทย
อือหือแต่แต่
ว่าไง
ขอปี๊บมาด้วยหนึ่งปี๊บ
อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาโชว์ความฟิตใช่ไหมคะว่าต้องชนะแน่นอนมาเตะโชว์เลย
ไม่ไม่ใช่สิถ้าอย่างนั้นต้องเอามาให้ทับทิมเตะแต่อยากจะบอกว่าเอามาให้พี่แต่เนี่ยคุมหัวเพราะคนแพ้จะต้องคุมหัวไว้ปี
แหมดูท่าทางน้องทับทิมจะมั่นอกมั่นใจจริงๆถ้าอย่างนั้นก็ไปแข่งขัดขาวัวเผาให้สะอาดกันเลยใครขัดได้สะอาดที่สุดเยอะที่สุดชนะไป
หนึ่งสองสาม
เย้ เดี๋ยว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 
ทางกันไม่ไปทางเดียว
เอ้า
อีกคนไปทางนี้อีกคนไปทางนี้
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น พี่คะ ไหนอะขัดขัดยังไงคะพี่ขัดยังไงอะ
เอาละครับทั้งสองทีมเริ่มขัดขาวัวเผากันแล้วครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ค่ะผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ลืมขัดเอามือจับไว้อยู่ลืมขัดตรงนี้ไม่ทันแล้ว
มาดูฝั่งน้องแต่กันบ้างครับ
ดูน้ำเข้าตา โอ้ตายละ
เอาเป็นอะไรจ้าไหวไหมเนี่ยเป็นไรเป็นไร
น้ำ ไหวไม่ไหว น้ำเข้าตา
อ่าน้ำน้ำนี่น้ำน้ำน้ำอยู่นี่น้ำ
เดี๋ยว โอ้ยตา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 ย
หมดได้ให้กิน น้ำตาน้ำเข้าตาไม่กินมันจะหายเลย
โอเคโอเค
โถ่
อุ้ยคนสวยทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกครับพี่
ได้ยังปี้แล้วแล้วกระจาย
เนี่ยไปเลยเจ้า
ได้แล้วมามามาเอามามาเดี๋ยวน้องวิ่งไปคนเดียว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ วิ่งวิ่งเลยครับ นี่ เป็นไงครับกรรมการเย้ ได้เป็นหนึ่งขานะครับน้องแต่
ทำไม ขัดยากอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ได้ไหมคะพี่ได้ยังอ่ะ
ได้ค่ะได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วน้องทับทิม เอาให้ไว
ได้แน่แน่
เอา โอ้ยคนสวยหกล้ม
โอ้โห
ตาย
พี่อะไรอ่ะ
ขาบัวเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้โอ้โหทุ่มอะทุ่มอะ
หนูรีบหนูรีบ
สุดๆอะลุกขึ้นมา
เร็วเลยครับน้องทับทิมเอาให้ไว แหมพี่ผมท่าทางสะใจมาก
เย้
กรรมการได้ผ่านครับโอ้โหน้องทับทิมได้หนึ่งขาครับ
โอ๊ยขาเป็น
เอาแล้ว
เป็นอะไรยัง
แล้วน้องแต่เป็นยังไงครับเนี่ย
เป็นตะคริว
อ๋อเป็นแต่คิ้วอ่ะอย่านั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวพี่
เอาเป็นตะคริวเหรอดูว่าเป็นคนสวย
อ้าวโอ๊ยเดี๋ยวเป็นตะคริวโอ้
เฮ้ยพี่
โหพี่ทัศน์
มันเป็นข้างไหน
เป็นข้างนี้
โอ้ ย
มัน มันผิดข้าง
อยู่เฉยๆ
อ้าว
โอ้คุณเอกพันธ์
หายหรือยังเขาจะช่วยยัง
โอเคพอแล้ว
โอเค
โอ้ยตายตายตาย
ไปครับน้องแต่ สู้ต่อ แม่โอ้โหสภาพ
เย้
น่าสงสารอ้าวสำเร็จแล้วครับน้องแต่ได้ขาที่สองแล้ว
หนูไปรอตรงนู้นแล้วเดี๋ยวพี่ขัดเสร็จพี่โยนมาให้หนูเลยนะคะ
มาแผนสูงครับน้องทัพทิม
เย้ ผ่านแล้ว
เอ๊แล้วก็ได้ไปสองขาเหมือนกันโอ้โห สูสีน้องแต่ต้องเร่งแล้วล่ะครับ
เสร็จยังคะ เดี๋ยวโยนมาเลยค่ะพี่
เอาหอบ หอบครับหอบ เอาเลยโอ้ยเลยไปไกล
เลย
นี่มันขาวัวนะไม่ใช่อเมริกันฟุตบอลเอาแล้วเอาไปกรรมการดูแล้ว เย้แล้วก็นำไปเป็นสามขาครับน้องทัพทิม
ทันไหมอ่ะ โอ้ใครมีเครื่องซักผ้าบ้างโอ้โหพี่มันดำอยู่เลย
เร่งเลยครับเร่งเลยครับเร่งมือครับน้องแต่เขานำอยู่นะเนี่ย
หมดเวลา
เอาละครับในที่สุดทีมน้องทัพทีมชนะไปด้วยคะแนนสามต่อสองรับไปเลยครับเงินทุนอาชีพ ห้าพัน บาทพร้อมผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและตะซอยให้ดื่มฟรีตลอดปีอีกด้วย สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
แม่คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับสองสาวของเราทั้งฮาทั้งมันทั้งน่ารักก็น่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
มันไปหน่อย
เขามือหนักเขามือหนักเขาเป็นนักมวยค่ะนะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่กระแตด้วยนะคะที่มาร่วมสนุกกับเราขอเสียงปรบมือให้กับพี่กระแตด้วยค่ะ
น้องแต่จ๋าก่อนจะจากกันไปเนี่ยน้องแต่มีผลงานอะไรที่จะฝากให้กับแฟนเพลงไหมครับ
ค่ะตอนนี้อัลบั้มล่าสุดค่ะรักนะฉึกฉึกวางแผงแล้วแล้วก็ตอนนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดแปดสาวสโมสรชิมินะคะ
ชิมิชิมิ
ใช่ฝากไว้ด้วยกับเพลงคึกคักน้องลองอ่ะ
ไหนลองนี้ได้ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
คึกคึกคักคักอยากจะมีรักที่มันคึกคึกคักคักคึกคึกอยากจะมีรักที่มันคึกคัก
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับผลงานของพี่กระแตนะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณที่พักสบายๆบรรยากาศดีๆด้วยนะคะจากโรงแรมลำพูนวิวจังหวัดลำพูนค่ะแล้วก็ขอบคุณชุดวัวน่ารักน่ารักนะคะจาก Gobigmascot มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วก็เสาร์หน้าห้าโมงเย็นกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการเส้นทางเศรษฐีคู่สีฟ้ากันเลย สวัสดีครับ แบบว่าขอสดสดเป็นเป็นซิงซิงมีเปล่า
ไม่
ไหนอ่ะ
ตัดไม่ได้
วันเสาร์หน้าห้าโมงเย็นนะคะ